สามีนัดเดททุกคน เป็น cutscene อีกแล้ว cutscene เยอะมาก เฮ้ย ที่แบบว่านัดเราแบบว่าให้มาหาตอนเที่ยงถึง5 โมงเย็นนะ เฮ้ย คุณมาแล้ว ว่าไงคะ ผมกำลังวัดขนาดด้วยเครื่องมือทางวิศวกรรมชนิดใหม่นะครับ แคสเปอร์ เรียกว่าแคปเปอร์ เพิ่งจะได้รับการออกแบบล่าสุดจากพ่อมดทั่วทุกมุมโลก เราว่าวิกเตอร์น่าซีดๆนะคะ <laughs> นี่ผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดู ไหน ทำให้ดูหน่อยสิ มันจะมีลำแสงที่มองไม่เห็นยิงออกจากเครื่องไปจนกระทั่งตกกระทบกับวัตถุ ระยะทางที่เกิดขึ้นจะถูกส่งกลับมายังตัวควบคุมด้วยความแม่นยำที่น่าอัศจรรย์ ไหนคะ อ่ะ กดยัง เหมือนกล้องถ่ายรูปเลย อะไรคะ ขอยืมแรง ผมว่าผมได้ข้อมูลการวัดและการคำนวณทั้งหมดครบแล้วครับ ผมดีใจมากที่วันนี้คุณอยู่กับผมทั้งวัน แถมจรรยาบรรณในการทำงานของคุณก็น่าเหลือเชื่อมาก อะไรอ่ะ ขอโทษนะครับที่ปล่อยให้คุณรอจนเย็นขนาดนี้ งั้นเรากลับบ้าน เสียงอะไร อ้าว นั่นสัตว์ประหลาดจากเหมืองนี่ ไหนลูก ไม่เห็นมีเลยค่ะ คุณจะปกป้องผมเหรอครับ เดี๋ยวนะ เธอเป็นสามีใช่ไหมอ้าว น้องแคท อ้าว ดักกี้หรือดิกกี้อะไรนะ ที่เป็นนั่นไหมแค่แมว ใช่แมวของคุณหรือเปล่า เอ๊ะ แกดูคุณนะ ดิวอี้อะไรนั่นปะ ดิวอี้ปะ นั่นไง อย่าบอกว่าดิวอี้จะไปอยู่กับเรา ดิวอี้ โอ้โยบะ เนี่ย โอ้ย แกไปอยู่ที่ไหนมา ฉันคิดว่า น่ารักจัง อ่ะ ไม่อยู่เหรอ อ่ะ พาแฟนมาด้วย ป๊าป๊า โอ้ นี่เพื่อนแกเหรอ ป๊าป๊า ป๊าป๊าเลี้ยงไหวไหม เมียวเมียว แกอยากกลับบ้านด้วยกันไหม พาเพื่อนของแกไปด้วยก็ได้นะ เนี่ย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  เธอดูแลด้วยนะ เงี้ย เราต้องซื้อคอกให้เหรอ ไม่ไปเหรอ อย่าบอกว่าพาลูกมาด้วย ฮะ เฮ้ นั่นขาฉันนะ อาดิวอี้แกจะไปไหนน่ะ ไม่ไปอยู่ด้วยกันเหรอลูก มีครอบครัวแล้ว ไม่นะ อย่าร้องไห้ไปเลย ฉันมีความสุขมากที่แกไม่เป็นไรเจ้าเพื่อนตัวน้อย ดูน้ำตาคลอเลยอะ ที่รักไม่เป็นไรนะ มาเถอะครับเรากลับบ้านกันเถอะ ท่าน้ำ ฉันยังข้องใจไม่หายไอ้ที่ว่าท่าน้ำเนี่ย ไหน สามีก็ไม่อยู่แล้วนี่ มาเจอดิวอี้ นี่ เธอ ฉันอยากจะรู้ว่า พอฉันได้แล้วมันจะมาไหม แอมเบอร์ ไม่ใช่ แอมเบอร์ นั่นไง ไอ้หมอ เฮ้ย แหม ทีฉัน ในที่สุดก็เจอว่ะ นึกว่าจะไม่เจอ ไม่มีนะนี่ ท่าน้ำไหนอะ กอบลิน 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 ฮะ แม่จะขึ้นไปดูหน่อยนะน้อง แม่ไม่รู้ว่าท่าน้ำไหนอะค่ะ นี่ก็ไม่ใช่นะ หรือว่า ในถ้ำนี้คะ ถ้ำสัตว์ประหลาด ถ้ำแม่มดนี่หรือเปล่า กอบลิน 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 ในนี้หรือเปล่า มาเจอกันที่ท่าน้ำ นี่ไง อ๋อ เจ้าก็น่าจะบอก อ๋อ ถ้ากอบ นี่ไงเราเจอแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ้าว ยังอัดอยู่เหรอ แล้วนึกว่ายังไม่ได้อัด นี่นะ เจ้าเป็นคนเงียบต่างจากรูปลักษณ์นะ ข้าไม่คาดคิดว่าเจ้าจะมาปรากฏตัวอ้าว ก็เจ้านัดมาไม่ใช่เหรอ เราก็ตามหาอยู่ว่าท่าน้ำไหน ก็ปลิน รับใช้ เจ้านายของข้าโกรธมากที่ข้ายอมให้เจ้าเข้าไปในบ้านของนาง ข้าต้องยอมรับความผิดทั้งหมด ที่หมึกนั่นโดนขโมยไป และตอนนี้ข้าก็ต้องมานอนอยู่บนพื้นดิน หา จะไปอยู่ด้วยกันไหมล่ะ เจ้าต้องช่วยข้าได้บ้านและงานของข้าคืน ไม่เช่นนั้นสหายของข้าจะให้ฟาร์ม แบบว่า happiness เนี่ย ที่มนุษย์เรียกว่าอะไรได้โปรดไปเยี่ยมเยียน คือจะพาสัตว์ประหลาดไปเยี่ยมบ้านฉันบ้างกันเถอะ หยุดนะ ข้าต้องการเห็ดหลากหลายชนิดอย่างละ1 โหล หาได้จากที่นี่และดอกไม้บึงตะกร้าใหญ่ที่ข้าจะบอกรายการกับเจ้า ข้าต้องนำของเหล่านี้ไปมอบให้นางเพื่อแสดงความภักดี และเอางานและบ้านของข้ากลับขึ้นมา โมโหเหรอ อีกแล้ว ที่นี่ใช่ไหม คือในนี้น่ะเหรอ อะไรบ้างอะ แป๊บนึงนะ บูชาไม่หมด นำดอกไม้บึง50เลยเหรอ เห็ดสีแดง เห็ดม่วงที่นี่เท่านั้นด้วยนะ เห็ดโมเรล เห็ดชองเทเรล โอ้ my god เธอไม่ต้องรีบนะ อ๋อ เอามาใส่ที่นี่ เธอไม่ต้องรีบนะ ฉันยังไม่รีบ แล้วฉันจะออกไปยังไงอะ แล้วฉันจะออก อันนี้คือเห็ดอะไร ดูก่อน นี่คือเห็ด ไม่ใช่เห็ดอันนี้ใช่ไหม อ๋อ มันเป็นเห็ดแบบนี้นี่เอง คือเราจะทำวันนี้เลยเหรอ เราไม่มีเวลามั้ง เราไม่มีเวลามั้ง มันเยอะจัดเลยนะ ค่อยๆเก็บไปดีกว่าไหม หาทางออกก่อน เอ้ย ไอ้หมอ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย มันใช่เห็ดอันนี้ไหม ไม่รู้ ไม่ได้ มันไม่ไปไม่ได้ ไปทางไหนอ่ะอ้าว ออกก่อนยังไม่ได้ยังไม่พร้อมโอ้เอ้ยกลับบ้านก่อน เอา ไม่จะออกยังไงอ่ะทางออกอยู่ไหนอ่ะ ทางออกอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนนี่ ประตูอยู่ไหน ฮะ ไม่นะหลงทาง มันอยู่ไหนไอ้สัตว์ประหลาด ปืดปืดปืด อ๋อดอกไม้แดงนี่นะ มันอยู่ไหนนี่ไอ้หมอ แน่จริงออกมาดิโท มันทางออกอยู่ไหนคะ เฮ้ยมันมีสัตว์ประหลาดตัวเขียวด้วยนี่หว่า เฮ้ยเราจะกลับบ้านยังไงอะ ตายเลย เดี๋ยว ทำไมอะเออน่ากลัวชิบเป่งเลย
มีคนเจอคุณหมดสติ คราวหลังก็เพิ่ม
โอเคค่ะ อะไรหายไปอู้ดู แล้วดอกไม้ดันหายอีกนะไอ้สามแดงนั่นน่ะ อ่ะคัตซีน
เอ๊ะ
ข้ามข้าม เราต้องเก็บไว้ต่างหากอะดิใช่ปะไอ้ที่เก็บเห็ดไอ้ พวกเนี้ยมา เดี๋ยวนะ พออย่างนี้พอฉันนั่นแล้วแกกลับมา ไม่เห็นว่ะ ทีอย่างนี้เรามาเจอ นะ เออขอกล่องใหญ่กล่องหนึ่งดิ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ขอฝากไว้นี่ก่อนนะคะ อ๋อไอ้ที่เก็บมาจากพวกนั้นก็คือมีไอ้พวกนี้ ไอ้กะโหลกกะลานี้ด้วย มันต้องการเห็ดอะไรบ้างอะ เห็ดแดงเห็ดม่วง นะ ดอกไม้ เห็ดสีแดง12เห็ดสีม่วง12อันนี้ก็12เห็ดอันนี้ก็12เห็ดชองเทเรลเร็วเร็วน้ำเห็ดโมเรล ชองเทเรลกับโมเรลชองเทเรลกับโมเรลอันไหนวะ อันนี้คือ โมเรล อันนี้เห็ดแดงเห็ดม่วง อันไหนอ่ะนี่เหรอหนึ่ง อันนี้นะ กับอันนี้ ของแม่มด 6 7 8ยังไม่ถึง200 แต่นี่มาทีหลังไง แล้วว่าจะทำอะไรนะ ม้าเราอยู่ไหนอะ สรุปว่าไอ้ตัวเขียวนั้นคือเราต้องเอา สรุปว่าเราต้องเอาไอ้ตัววาร์ปกลับบ้านไปด้วยเหรอ เราต้องเอาไอ้ตัววาร์ปกลับบ้านไปด้วย ได้ GO นี่ไง GO ที่ฟาร์มแร่สารพัดแร่ ทำไมท่านเลวิสดับไฟ ไม่ใช่ลีนัทต้องจำสลับคนตลอดเลย โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว ไร่องุ่นเราขาดอยู่นิดหน่อยนะแต่ของแม่มดนั่นคือรอก่อนนะ ต้องหาไอตัววาร์ปกลับบ้านด้วยนะ เดี๋ยวจุดไฟให้ท่านเลวิทดิ <laughs> ใครดับ แกดับเองเหรอ ปกติไม่เคยเห็นแกดับเลย อยู่ไหม ดิมิเทียส อยู่ในบ้าน ไม่รู้จะเอาอะไรให้อะไรก็เอาเถอะนะคะ น้ำมันอันนี้ไหม เอาชีสแล้วกันนะ ว่าไงคะ
ถ้าคุณกลับมาลูกเป็น น่าตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่อ่ะ สวัสดี
ฉันรู้ตั้งแต่วินา
ฉันไม่รู้จะอะไรให้คุณอ่ะเอาไปเถอะ เอ้าคัดซีนเฉยกับใคร ตะลุง โอเคทุกคนแล้วว่า ฮิป ฮิปอะไร
โอ้ นั่น คุณหิวหรือเปล่า ฉันสามารถทำมื้อกลางวันให้คุณได้นะ พอมีสตูแครอทเหลืออยู่นะ
คุณมีน้ำใจมากแต่ไม่ละ ขอบคุณมากในการหาอาหารในแต่ละวัน ฉันโชคดีมากแล้ว
ฮะ คุณดูเหมือนมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ไปไหม คือมันเยอะมาก
นั่นใจดีมากๆเลยนะ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถสร้างบ้านให้ลีนัสได้นะ
เอาไหมคะคุณเลยนะแต่เขาไม่น่าจะเอาอ่ะ
ลีนัส ในที่สุดคุณก็จะได้ใช้น้ำร้อน จะมีบ้านอยู่อาศัยแล้วล่ะนะ คุณล่ะคิดว่าไง
คิดว่าไงคะคุณลุง
เออ
ไปอยู่กับหนูไหม หนูดูแล
ไม่ละ
น่ะเห็นไหม
ขอบคุณ
แกไม่อยากไป ทำไมล่ะคะ
ขอบคุณในความเมตตาของคุณจริงๆ แต่ฉันเคยบอกมาก่อนแล้วว่าฉันเลือกจะใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันชอบอยู่คนเดียวมาตลอด ฉันชอบความเงียบสงบ การขยับไปตามจังหวะของธรรมชาติ
มันก็มีจริง
มันเป็นชีวิตที่ฉันพอใจ
มันก็มีจริง
ฉันไม่เคยอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้
ไปอยู่
ฉันคิดว่าฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
ฉันรักมิตรภาพของเราเป็นอย่างมากเลยล่ะนะ และฉันก็รู้ว่าคุณเองก็เหมือนกัน แต่คุณไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะช่วยฉันหรอกนะ ฉันรู้ดีว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไง โอเคไหม
ได้ค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
คุณได้กลิ่นนั่นไหม กลิ่นหอมหวานของผลเบอร์รี่สุก
คุณลงไปเก็บละ โอเคค่ะตัด cutscene ไปเลยนะทุกคน